หลายเดือนก่อนผมมาดูฮวงจุ้ย ที่โรงงานผลิตฟูล่านะครับ ซึ่งเป็น ตัวไบโอโพลิเมอร์นะครับทำให้นาข้าวเนี่ย เพิ่มประสิทธิภาพได้มากขึ้น และผมก็พาว่าให้แก้ฮวงจุ้ยยังไงบ้าง ตอนนี้เขาแก้เสร็จหมดแล้วนะครับโห ต้องบอกว่าธุรกิจดีขึ้นอย่าง มากนะครับ ตอนนั้นผมให้แก้เนี่ยภายในโรงงาน หลายอย่างอยู่ มองตรงไปสุดตรงนู้นนะครับ จะมีทางออก ก่อนหน้านั้นเป็นโรงงานที่ตันนะครับ และข้างในเนี่ยร้อนอบอ้าวมาก ตอนนี้เรียกว่าอากาศเริ่มโฟลว์มากขึ้น แล้วในสมัยนั้นเนี่ยก่อนมาเนี่ย ฝั่งนี้ก็มีทางออกได้ ฝั่งนี้ก็มีทางออกได้ ผมก็ให้จัดการกั้นเอาไว้ เพื่อไม่ให้ออก ห้องทำงานก็ถูกปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ปัจจุบันก็มีการนั่ง ในลักษณะที่ถูกต้องเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีห้องประชุม ฝ่ายผลิตอยู่ทางฝั่งนี้นะครับ ห้องประชุมเล็ก ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมให้สร้างห้องน้ำเพิ่ม ซึ่งก่อนหน้านี้ห้องน้ำตรงนี้ไม่มี นะครับ ก็ถูกสร้างห้องน้ำเพิ่มชายหญิง นะครับ อันนี้ประตูออกหลังในอดีตไม่มีนะครับ และห้องครัวห้องทานข้าวกับพนักงาน นะครับ เพราะในหนึ่งโรงงานตัวนี้ก็จะถูกลักษณะฮวงจุ้ยที่ถูกต้องทั้งเรื่องของ การผลิต นะครับ แล้วก็ ห้องน้ำห้องประชุมห้องทำงานทั้งหมดเนี่ย ถูกต้องเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ จนถึงทางออกหลัง เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นจากนั้นมาโรงงานนี้ก็โฟลว์มากขึ้น ลูกน้องสามัคคีกันมากขึ้น แล้วก็ยอดขายเพิ่มขึ้นเยอะมากๆ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เจ้าของ โรงงานดูนะครับเดี๋ยวดูต่อ ครับ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับคุณณัฐพลพจนสิทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของโรงงานฟูล่านี่เองนะครับ
ครับ ครับ
ก็ถามว่าตั้งแต่ ทำฮวงจุ้ยมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อก็รู้สึกว่าตั้งแต่ปรับ อ่าฮวงจุ้ยมาแล้วนะฮะก็ดีขึ้นก็มีงานเข้ามาเยอะขึ้นนะฮะมีออเดอร์เยอะขึ้นแล้วก็จะมีเอ่อ partner อ่า partner เข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ก็ก็รู้สึกว่าเอ่อ มันมีพลังนะฮะมันมีความรู้ นะครับ แล้วก็เอ่อ เร็วๆนี้ก็จะมีข่าวดีอีกหลายๆด้านนะฮะเกี่ยวกับอ่าธุรกิจของเรานะครับ
ครับ เห็นไหมก็เมื่อถ้าปรับฮวงจุ้ยเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันจะเริ่มไหลมาเทมาครับ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น แล้วมันก็จะขจัดปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตเยอะแยะมากมาย เพราะว่าสิ่งที่ผมปรับไปเนี่ย ผมจะปรับทั้งเรื่องของการเงิน การงานธุรกิจ แล้วก็ปรับถึงเรื่องความสามัคคีองค์กรด้วย มันก็จะครบนะครับ ใครที่ไม่ดีก็จะอยู่ไม่ได้ ก็จะต้องไป นะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้น เพราะงั้นอันนี้เป็น โรงงานที่ จัดฮวงจุ้ยได้ครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลผลิตต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไปดูน้องผมรวยแน่นอนนะครับ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ และที่นี่เองนะครับ ก็ทำแปลงสาธิตเองนะฮะ มีทั้งผักพืชผลไม้หลายๆอย่างประกอบกันนะครับ เพื่อจะได้ให้เห็นว่า เมื่อใช้ ผลิตภัณฑ์ของที่นี่แล้วเนี่ย ทุกอย่าง มันดีกว่ามันเร็วกว่ายังไง และได้ผลผลิตมากกว่ายังไง เป็นแปลงทดลองทำให้ทุกคนดูนะครับ เพื่อให้ลูกค้าทุกคนมั่นใจว่า สุดยอดผลิตภัณฑ์ต้องเป็นแบบนี้ครับผม